ตัวนี้เทพนมบวกบางไพนะครับผม จะเอาลงมาฟิตดีๆเดี๋ยวน่าจะยกสวย ท่านใดสนใจนะครับผมโทรสอบถามได้นะครับ หนึ่งกุกนะครับ นนกระเทพพนมนะครับสองกุกนะครับ เสียงกลางปินใหญ่ยกเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับผมคู่เดียวยกสวยมากนะครับ อ่า ตัวที่สามกระเทพพนมนะครับ เทพพนมเรียงกันสามตัวตัวนี้จะยกข้างเดียวมั่งสองข้างมั่งนะครับ ตัวสุดท้ายนั้นสามกุกครับอันนี้แถวนี้สายมงคลนะครับใครสนใจแบบไหนนะครับผม นกกำลังถ่ายขนนะครับจดบางทีไม่ค่อยยกนะครับช่วงนี้ แต่ตัวนี้คูเดี่ยวยกนะครับตัวที่สองนะครับ ยกสวยนะครับ นี่ครับจดขนยังไม่สุดดีถ้าขนสุดดีน่าจะนั่นเดี๋ยวจะเอาลงมาฟิตดีๆนะครับ ตัวสุดท้ายกุกเดียวครับผมตัวนั้นก็ยกสวยนะครับผม ใครอยากดูคลิปโทรมาทักไลน์มานะครับ ตัวสุดท้ายกุกเดียวนะครับตัวที่สามกุกเดียวนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกตัวนี้สองกุกคารมนะครับเทพนมคารมนะครับ เรียกมีเรียกเจ้าพุทโธนะครับเวลาลงปีกเรียกนะครับ ตัวนั้นจะกุกเดียวนะครับเสียงกลางปีนปีนนะครับ เนี่ยสองกุกเต็มนะครับ นี่ครับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับเทพนมนะครับ นี่นะครับสามตัวนะครับเทพนม ตัวนี้เทพนมบวกบางไพนะครับตัวผ้าส้ม ตัวผ้าน้ำเงินนี่เทพนมยกสวยๆยกนานๆนะครับ แต่จดยังไม่ค่อยยกเพราะว่านกมันเพิ่งถ่ายขน อยู่นะครับตอนนี้กำลังถ่ายขนอยู่ นี่นะครับจังหวะดีนะครับสองปุกป่าร้อยนะครับ ตัวนี้ได้อุปการะมาจากอาจารย์วัดอีกทีหนึ่งนะครับผม <laughs> ติดนกดินนะครับตามต่อกันอยู่นานนะครับกว่าจะได้ตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมถ่ายคลิปไว้แล้วดันลบนะครับเสียดายมากนะครับไม่รู้จดแล้วจะ ครูให้ชมอีกหรือเปล่าแต่ยกนะครับยกแน่นอนนะครับใครเชื่อใจตัวนี้ อ่านี้มีคลิปอยู่นะครับตัวนู้นก็มีคลิปนะครับผม นี่ตัวนี้สองกุกเต็มเสียงกลางปีนใหญ่นะครับเทพนมยกสวยมากลายก็สวยนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ชมลายกันนะครับผม อันนี้คือจะถ่ายเสียงขันโยนตอนกลางคืนไว้ให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าตอนกลางวันบางทีจะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับนกมันหลายอย่างนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้นี่ลงปีกเรียกนี่มีคารมนะครับคารมดีมากเทพนมตัวนี้นะครับ ของดีๆต้องแบ่ง เอฟ ซี นะครับผม สองกุกเต็มเสียงกลางปีนใหญ่ ตัวนี้ก็ขวบกว่าตัวนี้ก็ขวบกว่าตัวนั้นก็ขวบกว่านะครับนกจะแปะสองขวบนะครับแต่ละตัวนะครับผม เดี๋ยวเราอายุดีๆผมไม่ค่อยได้เอาลงมาเล่นนะครับถ้าลงมาเล่นนี่ก็จวดแน่นอนเดี๋ยวจะเริ่มเอาลงมาฟิตแล้วครับนกไทยขนเริ่มจะเต็มนะครับผม เมื่อกี้ครูสองยกแล้วครับยกดีมากยกสุดยกสวยนะครับสองตัวนี้จะยกสวยนะครับนกเทพนมนะครับ ใครอยากได้ ของแท้นะครับโทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์เลยนะครับ อ่านะครับผม นี่ ดูครับหางกำลังหลุดนะครับขนเต็มกรงเลยครับแต่ละตัว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลงมาชมลายกันครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมให้ชมลายทีละตัวนะครับตัวแรกเดี๋ยวอธิบายกันนะครับตัวแรกนี้จะเป็น บังไพบวกเทพพนมนะครับบางทีก็ยกสองข้างบางทีก็ยกข้างเดียวแต่นกมันยังขึ้นไม่จัดนะครับคือนกมันถ่ายขนอยู่นะครับ นี่ตัวที่สองนี่เทพพนมยกสุดนะครับ แต่ตอนนี้ยังจดไม่คูแต่คูเดียวนี้ยกสุดนะครับเพราะว่านกมันถ่ายขนอยู่นะครับผม ตัวที่ตัวนี้สองกุกเต็มเสียงใหญ่คารมนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งกุกเสียงกลางปินใหญ่ อ่าเดี๋ยวมีคลิปนะครับท้ายคลิปนะครับยกอยู่ตัวนี้นะครับแต่ยกยังไม่เต็มที่เพราะว่านกถ่ายขนเหมือนกัน นะครับแล้วนกไม่ค่อยได้เอาลงมากาดแดดด้วยเดี๋ยวผมจะลงมาฟิตนะครับอ่ะ ส่วนตัวที่สามนี่สามกุกเต็มยังอยู่นะครับอ่ะ นี่ครับสี่ตัวสายมงคลนะครับใครชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวโทรมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวตัวนี้มีคลิปมีคลิปเพิ่มเติมนะครับใคร อ่ะอยากเห็นคลิปนะครับ เดี๋ยว add ไลน์มาเนาะนี่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้เมื่อกี้ถ่ายดันแหงนกล้องขึ้นนะยกอยู่นะครับยกข้าง ซ้ายนะครับ ข้างขวากระพือนิดนึงนะครับนี่ครับนกไม่ค่อยได้ฟิตนี่ครับไม่ได้เจอแดดเลยเดี๋ยววันนี้จะลงมาอากาศแดดสักหน่อยนะครับผม ไหนๆก็ลงมาละ <laughs> ใครเอาไปฟิตสักหน่อยนี่จวดหมดทุกตัวนะครับนี่ครับสายป่าร้อยนะครับนี่ สี่ตัวนะครับเทพพนม แท้ๆสองนะครับ บางไพบวกเทพพนมหนึ่งตัว แล้วก็สามกุกเต็มหนึ่งตัวมีสายมงคลนะครับไม่ควรพลาดนะครับผมใครชอบตัวไหนโทรมาสอบถามนะครับผมใครโอนวันนี้พร้อมจัดส่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมลายนะครับผม นี่ตัวนี้นกตัว ตัวเบนๆทรงเป็ดนะครับผม อ่านะครับตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางนะครับขันเพาะนะครับกุกเดียว อ่าตัวนี้แข้งแตก ทั้งสองข้างนะครับแข้งแตกเหมือนไก่เลย นี่ครับลายสวยถ่ายขนใกล้จะเต็มละตัวนี้นะครับดูขนเต็มกรงเลยนะครับผมออกมาล้างไปสองรอบแล้วนะครับ อ่ะ ใครชอบตัวนี้นะครับมีคลิปละวันนี้จดคู่ไม่เคยได้จดสักที นะดูตัวที่สองนะครับผม ตัวนี้สองกุกเต็มถ่ายขนอยู่ดูครับเต็มกรงเหมือนกันเลยจดยังไม่คูนะครับผมแต่คูเมื่อคืนนี้คูเดียวยกสองสองรอบนะครับ คูสองตับยกทั้งสองตับเลยยกยกนานด้วยนะครับนกตัวนี้เดี๋ยวใครสนใจมีคลิปเก่านะครับมีคลิปเก่ามีคลิปเก่าให้ชมนะครับตอนยกยกตัวนี้ยกสุดตลอดนะครับ อ่าตัวนี้สองกุกนะครับเสียงใหญ่กลางปินใหญ่มีคารมนะครับดูครับสวยมากถ่ายขน ใกล้ละใกล้สุดละดูดูลายครับดูลายสนับปีก นี่ครับ มนกลม มนลีนะครับสวยอ่ะตัวเทพตัวที่สามนะครับ นี่หางจะไม่สวยหน่อยนะครับเพราะ <laughs> กำลังเริ่มถ่ายนะครับผม นี่ตัวนี้ยกอยู่นะครับ นกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนกมันถ่ายขนนะครับผมเดี๋ยวต้องฟิตสักหน่อยนะครับใครชอบนะครับตัวนี้หนึ่งกุกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมีคลิปมีคลิปนะครับตัวนี้จดเมื่อสักพักนี่เลยตัวนี้สามกุกเต็มนะชมลายทีหนึ่งสามกุกเต็มก็มีคลิปเดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับสามกุกเก่งสามกุกเต็มนะครับเสียงเล็กไปหากลางนะครับตัวนี้ป่าร้อยนะครับ ตัวใหญ่ดีนะครับตัวนี้ สวยนะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายขนเหมือนกันนะครับดูเต็มกรงเลยอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับใครสนใจ สายมงคลนะครับสี่ตัว นะครับสี่ตัวนะครับอ่ะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม เทพนมบวกบางไพนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองเทพนมยกสวยๆสองกุกเต็มนะครับเสียงกลางปินใหญ่ตัวที่สามหนึ่งกุก นะครับหนึ่งกุก เสียงกลางปินใหญ่อ่า นะครับยกสุดเหมือนกันถ้าสมบูรณ์ดีๆนะครับยกสวยมากนะครับนกคู่นี้ยกสวยนะครับ อ่าตอนนั้นสามกุกเต็มอ่ะโอเคครับผมก็ไม่พูดมากเนาะท่านใดสนใจก็โทรมาเลยสายมงคลนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ครับตัวนี้บังไพบวกเทพนมนะครับโอ้ไม่รู้ แหงนกล้องขึ้นแบบนี้นะ <laughs> ตาห่วงแต่ดูนกนะครับเอา ยกครับยกนี่ไม่ค่อยได้ลงมาจดนะครับผม ไม่ค่อยไม่เคยไม่ค่อยได้จดเลยแหละครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมตัว แรกนะครับอ่าโอเคยกยกนะครับของแท้ ใครสนใจนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวกุกเดียวนะครับนี่ครับนกไม่ค่อยได้ฟิตนะครับจะเป็นสไตล์นี้ยกก็ยกไม่เต็มที่ แต่ก่อนเคยยกสุดปัดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับของแท้นะครับผม อ่านะครับผมไอตัวสองกุกนั้นถ่ายขนใหญ่เลยไม่ค่อยยกนะครับยกอยู่แต่จดไม่ยังไม่อยากคูนะครับอ่ะ โอเคของแท้ครับตัวนี้ยกสวยมีอยู่สองตัวนะครับยกสุดๆนี่คือตัวนี้นะครับ นี่คือนกมันถ่ายขนนะครับนี่ครับสภาพถ่ายขนก็ยังยกอยู่ดูดูอกนะครับดูอกฟูๆ <laughs> โอเคครับ